ในยุคเศรษฐกิจที่อะไรก็แพงนะครับ หลายคนคงเจอปัญหา มีคนรู้จักและไม่รู้จัก มาขอยืมเงิน แต่เราไม่รู้วิธีปฏิเสธยังไงนะฮะ ให้ไม่ลำบากใจและก็ไม่ให้เสียน้ำใจกันนะครับ วันนี้ผมนำเนื้อหาดีๆจากของเว็บกระปุก ดอท คอม นะครับ เขามีเนื้อหาเกี่ยวกับ เจ็ด วิธีปฏิเสธเพื่อนขอยืมเงิน บอกปัดยังไงดี ไม่ให้เสียน้ำใจนะครับ จะมีเคล็ดลับนะครับ เจ็ดข้อด้วยกันนะครับ หนึ่ง นะครับ เสนอทางอื่นให้แทนนะครับ ก็คือว่าเป็นวิธีแรกๆนะที่เราสามารถแนะนำคนที่มาขอยืมเงินได้นะครับ ด้วยการหาทางออกเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินแบบอื่นๆให้แทนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเดือดร้อนนะครับ เช่น แนะนำให้ไปยืมคนอื่นก่อนนะครับ ชี้ช่องทางหารายได้เสริม และก็แนะแนวทางขอสินเชื่ออื่นๆจากธนาคาร เพราะว่าสินเชื่อปัจจุบันเนี้ยเขามีการรวบหนี้มาเป็นหนี้เดียวนะครับ แล้วก็ผ่อนแบบสบายด้วยนะครับ เป็นต้นเพื่อเป็นการปฏิเสธแบบเนียนๆนะครับ และอย่างน้อยก็อาจจะเป็นตัวช่วยให้เขาพ้นจากปัญหาในช่วงเวลาที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ อ่า เรามาดูหัวข้อที่สองนะครับ ขอเวลานะครับ ตัดสินใจสักพักนะครับ นี่เพื่อในการที่เราต้องคิดดูกันดีๆก่อนนะครับ ว่าการตัดสินใจให้ใครยืมเงินนั้นไม่ควรที่จะตอบตกลงทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้กลับมาคิดดูดีๆก่อนว่าสมควรให้ยืมหรือไม่ เพราะบางคนนะครับ ประวัติเขาเคยยืมเงินใครหลายๆคนแล้ว เขาไม่เคยคืนนะครับ แล้วถ้าถ้าเราให้ไปแล้วเราก็มีโอกาสที่เราจะไม่ได้คืน แล้วก็ทำให้เราเดือดร้อนด้วย อีกทั้งยังมีเวลาไปเช็คด้วยนะครับ ว่าแน่ใจว่าเขาเดือดร้อนจริงๆไหมนะครับ บางคนเขาอาจจะไม่เดือดร้อนจริงๆ แต่อยากจะซื้อของแบบฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มาหลอกเอาเงินเราไปใช้จ่ายแบบอ่าซื้อรุ่ยซื้อร่ายนะครับ หรือเขาอาจจะติดพนันนะครับ แล้วก็มีคนมาทวงหนี้นะฮะ ดังนั้น ดังนั้นนะครับ การตอบไปก่อนว่าขอเวลาตัดสินใจสักพักก่อนนะ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชะลอการตัดสินใจนะครับ เท่านี้ก็น่าจะเซฟตัวเองได้พอสมควรนะครับ อ่ะ เรามาดูหัวข้อที่สามกันนะครับ เราก็อาจจะตอบไปเลยครับว่าช่วงนี้ไม่มีเงินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เออ เราไม่มีเงินนะครับ ตอบชัดๆไปเลยนะครับว่าช่วงนี้ไม่มีเงินเหมือนกัน ก็เป็นทางออกที่ดีนะครับ และทำให้เราพ้นจากการถูกตามตื้อได้ ซึ่งอาจจะยกเหตุผลต่างๆ เกี่ยวกับปัญหาทางการเงินของเราในช่วงนี้นะฮะ ว่ามีภาระอะไรบ้าง ต้องใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหน บางทีอาจจำเป็นต้องดึงดราม่าสักหน่อยนะครับ แต่อย่าเวอร์เกินไปนะครับผมเมื่อเขาเห็นว่าเราเองก็เครียดเรื่องการเงินเหมือนกันสุดท้ายก็คงเลิกลาไปเองนะครับ สี่ มีแผนต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในอนาคตนะครับสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้เพื่อนเรานะฮะถ้าเขาเป็นคนที่เกรงใจเราจริงๆนะฮะและเขารัก เรานะครับแบบมิตรภาพที่ดีนะครับก็คือว่าหากคนที่มายืมเงินนะฮะรู้ว่าเราพอมีเงินเก็บเหลืออยู่บ้างนะครับเพราะว่าเขาก็อาจจะรู้ว่าเราก็มีอาจจะมีฐานะ ดีขึ้นนะหรือว่าเก็บเงินเก่งนะฮะก็เลยมาขอยืมเงินไปหมุนก่อนนะฮะการตอบไปว่าไม่มีเงินให้ยืมก็ดูจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการถนอมน้ำใจก็อาจจะตอบไปว่าตอนนี้มีเงินก็จริงแต่ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในอนาคตเช่นซื้อบ้านซื้อรถ ทำธุรกิจค่าเทอมลูกหรืออะไรก็แล้วแต่บลาบลานะครับก็ถ้าให้ยืมไปตอนนี้เงินก็จะไม่พอเชื่อว่าเหตุผลนี้เพื่อนๆถ้าเขาเป็นเพื่อนที่เป็นมิตรภาพที่ดีจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่เกรงใจเรานะฮะ น่าจะเข้าใจได้กันอยู่นะครับผมอ่าหัวข้อที่ห้านะครับนำเงินที่มีไปลงทุนหมดแล้วอาจจะบอกเพื่อนไปอย่างนี้นะฮะว่า เงินที่เก็บมาได้เนี่ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือเราจะเอาไปลงทุนและเอาไปลงทุนเรียบร้อยแล้วนะฮะเงินที่เก็บมาเนี่ยนำไปลงทุนซื้อหุ้นนะครับหรืออาจจะซื้อกองทุนรวมหรือฝากประจำไปแล้วเลยไม่สามารถจะถอนออกมาให้ยืมตอนนี้ได้หรอกก็เป็นคำตอบที่ดีนะฮะและก็ถนอมน้ำใจได้ซึ่งร้อยทั้งร้อยนะพอได้ยินแบบนี้คงไม่มีใครยังดึงดันนะครับบอกให้เราไปปิดบัญชีขายหุ้นถอนเงินออกมาให้ยืมหรอกนะฮะเพราะถ้ายังทำแบบนั้น ตัวเราเอง ต้องกลับมาคิดแล้วว่าจะเลือกคบคนแบบนี้ต่อไปหรือเปล่านะครับผมอ่ะหัวข้อที่หกนะครับ อ่า วิธีตอบกับเพื่อนว่ามีคนอื่นยืมไปแล้วตอนนี้ยังไม่ได้คืนเลยนะครับ อ้างไปเลยครับว่าพอดีมีคนคนอื่นน่ะยืมไปแล้วตอนนี้ยังไม่ได้คืนเหมือนกันโดยการหยิบเรื่องแบบนี้มาอ้างสามารถช่วยตัดบทได้ดีเลยนะ อย่างน้อยก็คงทำให้อีกฝ่ายฉุกคิดขึ้นมาว่าเดือดร้อนถึงขนาดจำเป็นต้องมายืมเงินเราจริงๆไหมซึ่งส่วนมากพอรู้แบบนี้ก็มักจะล้มเลิกความคิดขอยืมเงินไปเอง นะฮะอ่ะเรามาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับการปฏิเสธ ข้อที่เจ็ดนะครับปฏิเสธไปตรงๆนะครับอย่างจริงใจนะว่าให้ยืมไม่ได้จริงๆ ไม่โดนตามตื้อมากๆนะไม่ยอมเลิกลาสักทีปฏิเสธแบบนี้อ้อมๆซอฟๆไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจสุดท้ายเลือกตอบแบบตรงๆไปเลยครับชัดเจนไปเลยว่าให้ยืมไม่ได้หรือตอนนี้ไม่สะดวกให้ยืมจริงๆคงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ซึ่งเชื่อว่าเลยว่าหลายคนพอได้รับคำตอบแบบนี้เข้าไปแล้วคงเลิกเซ้าซี้ขอยืมเงินเราอีกนานเลยเท่านี้นะฮะก็ไม่ต้องมานั่งลำบากใจอีกต่อไปนะครับผมสุดท้ายแล้วการให้ใครยืมเงินก็คงขึ้นอยู่กับการชั่งใจของแต่ละคนแล้วล่ะว่าสมควรให้ยืมหรือเปล่าเขาคนนั้นน่ะเดือดร้อนจริงๆไหม และเงินจำนวนที่ให้ยืมไปนั้นต้องไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้วยนะครับเพราะบางครั้งเราเราให้ยืมไปแล้วแต่เราเดือดร้อนนี่ก็ผมว่ามันไม่ work นะฮะวิธีนี้นะฮะที่สำคัญคือถ้าไม่อยากให้ยืมก็ปฏิเสธไปเลยครับ อย่ารู้สึกผิดเพราะทุกคนน่ะต่างมีภาระตัวเองกันทั้งนั้น นะฮะ กับเจ็ดการปฏิเสธที่นะฮะไม่ทำให้ ทั้งเราและก็เพื่อนต้องเสียใจนะครับเป็นการช่วยเหลือด้วยนะครับและก็เป็นการที่อย่างเชิงรู้ถึงเพื่อนเราด้วยนะครับว่าเขาต้องการคบเราแค่เพื่อผลประโยชน์หรือว่าเขาคบเราเพื่อมิตรภาพที่ดีช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าเนื้อหามีประโยชน์ในการรับฟังรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับ Storytelling นะครับเล่าเรื่อง by We Victory ขอบคุณครับ